น่ะ
บ่เคยเห็นมันขึ้นยังเคยเห็น
บรรยากาศข้างๆเนาะ
โพสอื่นมันถึงโพสอื่นๆนั่นน่ะ
นกเนาะนก บรรยากาศฝั่งนู้น
เปิดบ่มีเสียงกดตี
และอันนี้ขึ้นไปนั่งไม่ได้
พาไปชมบรรยากาศเนาะแม่น้ำมูลปล่อยปลา มี น้ำแก้มน้ำแก้วเนาะ น่ะเห็นไหมเนี่ย
นู่นน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ
โอ้ยที่ว่าเขามาแข่งเรือน่ะ
ยาย
เพิ่มน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ
น้ำเยอะนี่อีก
แต่ไม่เห็นหญ้าพวกนี้เลยนะ
เปิดบ่มีเสียงกดตี
และอันนี้ขึ้นไปนั่งไม่ได้
พาไปชมบรรยากาศเนาะแม่น้ำมูล อยู่ฝั่งนี้เนาะอยู่คนละฝั่งก็ไกลมากเนาะยายเจ๋วก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่เห็นอยู่แต่กล้องจะจับได้หรือเปล่าเนาะ มาดูปลา
ตาลืมตาขึ้น
มารับชมปลาเนาะปลา เนี่ย
นาไม่ได้กินกาแฟ
เป็นปลาดุกเนาะปลาดุกปลาดุกจ้าหลายตัวหลาย จ้า มาปล่อยปลากันจ้า อยู่ฝั่งนี้เนาะอยู่คนละฝั่งก็ไกลมากเนาะยายเจ๋วก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่เห็นอยู่แต่กล้องจะจับได้หรือเปล่าเนาะ จ้า มาปล่อยปลากันจ้า
เปิดบ่มีเสียงกดตี
และอันนี้ขึ้นไปนั่งไม่ได้
พาไปชมบรรยากาศเนาะแม่น้ำมูล ยายอยู่บนเรือเนาะบนเรือบนเรือ เนี่ยบนเรือมี เรือลอยอังคารเนาะเต็มไปหมดเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพลงเนาะเพื่อนเพื่อน เนี่ยยายมาปล่อยปลาเด้อพาลูกๆว่า ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อขอบคุณมากๆจ้า เห็นไหมเนาะนกเนาะ
ลงไหลอยู่ตัวเนาะ
โอ้โหนกมากินอาหารเนาะ
ตอนนั้นน้ำสูงเต็ม
ทำไมไม่สว่างเลยเนาะจะเห็นไหมเนาะเพื่อนๆจ้า
ตอนนั้นน้ำเต็มเลยนะ
ปล่อยปลา มี น้ำแก้มน้ำแก้วเนาะ เห็นไหมเนาะนกเนาะ
ลงไหลอยู่ตัวเนาะ
โอ้โหนกมากินอาหารเนาะ
ตอนนั้นน้ำสูงเต็ม
ทำไมไม่สว่างเลยเนาะจะเห็นไหมเนาะเพื่อนๆจ้า
ตอนนั้นน้ำเต็มเลยนะ
ทำ
ตอนน้ำมันลง
มองมันอยู่ไกลเนาะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะ
ยุบไปเยอะเลยเนี่ยน้ำ
มีรู้ไหมเนี่ย นั่น ผมนกเนาะ ขอชมหน่อยจ้าบินเยอะๆหน่อยจีให้คุณยายเห็นหน่อยอยู่ไกลมากจ้าอยู่ ยายอยู่บนเรือเนาะบนเรือบนเรือ เนี่ยบนเรือมีมาดูปลา
ตาลืมตาขึ้น
มารับชมปลาเนาะปลา เนี่ย
นาไม่ได้กินกาแฟ
เป็นปลาดุกเนาะปลาดุกปลาดุกจ้าหลายตัวหลาย เห็นไหมเนาะนกเนาะ
ลงไหลอยู่ตัวเนาะ
โอ้โหนกมากินอาหารเนาะ
ตอนนั้นน้ำท่วมเต็ม
ทำไมไม่สว่างเลยเนาะจะเห็นไหมเนาะเพื่อนๆจ๋า
ตอนนั้นน้ำเต็มเลยนะ
จ้าน่ะ
ผมก็เห็นมันขึ้นยังเคยยัง
บรรยากาศข้างๆเนาะ
โพสอื่นมันถึงโพสอื่นๆนั่นน่ะ
นกเนาะนก บรรยากาศฝั่งนู้น
ตัวน้ำมันลง
มองมันอยู่ไกลเนาะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะ
ยุบไปเยอะเลยเนี่ยน้ำ
มีนู่นจ้าฝั่งนู้นเนาะฝั่งนู้นนู่น
ผมก็เคยเห็นมันขึ้นยังเคยในครั้งแรก
มี หัวสะพานจ้ะยายอยู่ที่เจ้าพ่อเนาะมังกุฎเนาะ อยู่จุด
ว่ามันขนาดสิ
อันนี้เป็นปลา คือปลากระดี่ปลาเข็งเนาะปลาเข็งเนาะมีหัวอาหารด้วยเนาะจ้ะมาพร้อมที่จะปล่อยเนาะ อยู่ริมหาดเนาะฝูงนกจ้ะฝูงนกเยอะมากเลยจ้ะจะอยู่ไกลมากจ้ะ
โอ้ก่อนขึ้นบานเลย
จะ เพื่อนๆจะ ได้ชมไหมเนาะเยอะเลยจ้ะฝูงนกเขาลงมาอยู่ริมหาดเนาะนั่นนั่นเห็นไหมจ้าเพื่อนๆจ้านั่น ฮะ นั่น โอ้โหสวยจังเลยจ้า
บ่ปกติบ่เห็นจักเทื่อ
จะจับกล้อง อย่างดีแล้วจ้าจะเห็นหรือเปล่าเนาะ
มันยังมันขนาดปี
สวยมากเลยจ้าปูนั่งมีนั่งบนเรือเนาะฝั่งที่ลงมาเนาะ
แท้
สวยงามมากจ้า คลิปนี้คุณรัตนาคุณปู่ คุณแก้มคุณอรนุชเนาะเนี่ยมาปล่อยปลากันจ้า
รถน้ำของนอนแห้ง
เนี่ยมาปล่อยปลาจ้ามาดูปลา
ตาลืมตาขึ้น
มารับชมปลาเนาะปลา เนี่ย
นาไม่ได้กินกาแฟ
เป็นปลาดุกเนาะปลาดุกจ้าหลายตัวหลายจ้าน่ะ
ผมก็เห็นมันขึ้นยังเคยยัง
บรรยากาศข้างๆเนาะ
โพสอื่นมันถึงโพสอื่นๆนั่นน่ะ
นกเนาะนก บรรยากาศฝั่งนู้นอันนี้เป็นปลา คือปลากระดี่ปลาเข็งเนาะปลาเข็งเนาะมีหัวอาหารด้วยเนาะจ้ะมาพร้อมที่จะปล่อยเนาะ นี่ ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ขอบคุณมากๆจ้า
ตัวน้ำมันลง
มองมันอยู่ไกลเนาะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะ
ยุบไปเยอะเลยเนี่ยน้ำ
มี เห็นไหมเนี่ย
นู่นน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ
โอ้ยที่ว่าเขามาแข่งเรือน่ะน้ำเยอะที่
ยาย
น้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ แต่ไม่เห็นหญ้าพวกนี้เลยนะ
ดูไหมเนี่ย นั่น ผมนกเนาะขอชมหน่อยจ้าบินเยอะๆหน่อยจีให้คุณยายเห็นหน่อยอยู่ไกลมากจ้าอยู่ เห็นไหมเนี่ย
นู่นน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ
โอ้ยที่ว่าเขามาแข่งเรือน่ะน้ำเยอะที่
ยาย
น้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ แต่ไม่เห็นหญ้าพวกนี้เลยนะ
นี่ ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ขอบคุณมากๆจ้า รู้ไหมน่ะ นั่น ฝูงนกเนาะขอชมหน่อยจ้าบินเยอะๆหน่อยสิให้คุณยายเห็นหน่อยอยู่ไกลมากจ้าอยู่
บ่มีเสียงกดตีน
และอันนี้ขึ้นไปนั่งไม่ได้
นะพาไปชมบรรยากาศเนาะแม่น้ำมูล ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ขอบคุณมากๆจ้า จ้าน่ะ
บ่เคยเห็นมันขึ้นยังเคยยัง
บรรยากาศข้างๆเนาะ
โพสต์อื่นมันถึงโพสต์อื่นๆนั่นน่ะ
นกเนาะนก บรรยากาศฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนี้เนาะอยู่คนละฝั่งก็ไกลมากเนาะยายแจ๋วก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่เห็นอยู่แต่กล้องจะจับได้หรือเปล่าเนาะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ขอบคุณมากๆจ้า น่ะเห็นไหมเนี่ย
ขึ้นถึงบันไดนู่นนะ
โอ้ยที่ว่าเขามาแข่งเรือน่ะน้ำเยอะนี่
ยาย
น้ำขึ้นถึงบันไดนู่นน่ะ แต่ไม่เห็นหญ้าพวกนี้เลยนะ
อยู่ฝั่งนี้เนาะอยู่คนละฝั่งก็ไกลมากเนาะยายแจ๋วก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่เห็นอยู่แต่กล้องจะจับได้หรือเปล่าเนาะ
มันขึ้นไปถึงนู่น
ที่ว่ามันมาแข่งเรือเนาะ
ธรรมชาติ
น้ำขึ้นถึงนี่
มีฝูงนกเนาะเนี่ยอยู่ริมหาดเนาะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อขอบคุณมากๆจ้า
บ่มีเสียงกดตีน
และอันนี้ขึ้นไปนั่งไม่ได้
นะพาไปชมบรรยากาศเนาะแม่น้ำมูลปล่อยปลา มี น้องแก้มน้องแก้วเนาะจ้าน่ะ
บ่เคยเห็นมันขึ้นยังเคยยัง
บรรยากาศข้างๆเนาะ
โพสต์อื่นมันถึงโพสต์อื่นๆนั่นน่ะ
นกเนาะนก บรรยากาศฝั่งนู้น
บ่มีเสียงกดตีน
และอันนี้ขึ้นไปนั่งไม่ได้
นะพาไปชมบรรยากาศเนาะแม่น้ำมูล ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อขอบคุณมากๆจ้า มองมันอยู่ไกลเนาะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะ
ยุบไปเยอะเลยเนี่ย
มี ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อขอบคุณมากๆจ้า ยายอยู่บนเรือเนาะบนเรือ บนเรือ เนี่ยบนเรือมี เรือลอยอังคารเนาะเต็มไปหมดเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพลงเนาะเพื่อนเพื่อน เนี่ยยายมาปล่อยปลาเด้อพาลูกๆว่า เห็นไหมเนาะนกเนาะโอ้โหนกมากินอาหารเนาะ
ตอนนั้นน้ำเต็ม
ทำไมไม่สว่างเลยเนาะจะเห็นไหมเนาะเพื่อนๆจ๋า
น้ำเต็มเลยนะ
มีเรือลอยอังคารเนาะเต็มไปหมดเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพลงเนาะเพื่อนเพื่อน เนี่ยยายมาปล่อยปลาเด้อพาลูกๆว่า ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ขอบคุณมากๆจ้า มีเรือลอยอังคารเนาะเต็มไปหมดเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพลงเนาะเพื่อนเพื่อน เนี่ยยายมาปล่อยปลาเด้อพาลูกๆว่ารู้ไหมเนี่ย นั่น ผมนกเนาะขอชมหน่อยจ้าบินเยอะๆหน่อยจีให้คุณยายเห็นหน่อยอยู่ไกลมากจ้าอยู่ ริมหาดเนาะนั่นนั่นเห็นไหมจ้าเพื่อนๆจ้านั่น น่ะ นั่น โอ้โหสวยจังเลยจ้า น่ะเห็นไหมเนี่ย
นู่นน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ
โอ้ยที่ว่าเขามาแข่งเรือน่ะ
ยาย
เพิ่มน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ
น้ำเยอะที่
แต่ไม่เห็นหญ้าพวกนี้เลยนะ พอน้ำมันลง
มองมันอยู่ไกลเนาะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะ
ยุบไปเยอะเลยน่ะน้ำ
มีเรือลอยอังคารเนาะเต็มไปหมดเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพลงเนาะเพื่อนๆเนี่ยยายมาปล่อยปลาเด้อพาลูกๆว่ายายอยู่บนเรือเนาะบนเรือ เนี่ยบนเรือมี